ที่สี่ข้าวเริ่มมันมีปัญหาสุขภาพพอป่วยพับเนี่ยน้ำหนักมันลดสุดๆเลยครับที่เนี่ยก็าพาไปหาโรงพยาบาลศีดีราชไปโรงพยาบาลรามาไปทุกลงมาที่นี่ไปหมดไปเสร็จแล้วครับไปสวดมาเจอว่าเป็นโรคมะเร็งที่ร้ายสุดนะตัวหาพี่น,น้องบอกว่าผมเป็นมะเร็งขั้นยัดสุดท้ายแล้วนะให้พี่พี่น้องๆมารับกลับบ้านแล้วกันแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยอยากกลับไหมอยากกลับและผมคิดด้วยนะคิฟคิดจะกล้าตัวตายด้วยนะ จะผูกกอตายนะเรายังคิดว่าเอ้ยเรายังมีลูกอยู่นะถ้าเราตายไปลูกจะอยู่กับใครคิดอย่างงั้นยังใส่ยังคิดอยู่ <S 2> <S 2> แล้วก็อยู่มาวันหนึ่ง <S <S เพื่อนเพื่อนเนี่ยมอบสิ่งดีๆให้ผมได้มอบอาหารเสริมเป็นทีให้ผมไปทานจากน้ําหนักเรามันเหลืออยู่29กโลมันจะรอดเหรือแล้วที่บ้านเสียก็ทเตรียมล,ลงเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าไม่รอดตานแล้วก็ประมาณ15วันเนี่ยก็ดีขึ้น จากตัวเองตานข้าวไม่ได้เลยทีนี้ก็คือมันดีขึ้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 นมาเป็นเกือบปกติ9ปีแล้วที่ผมจากตัวที่เป็นมะเร็งปี449ตามให้ชีวิตผมดีขึ้นแต่อาหารเสริมเนี่ยตามไม่ในครอบครัวผมด้วยนะครับในครอบครัวผมดีขึ้นทุกคนทุกวันนี้ขยับพี่น้องผมไม่เป็นอะไรผมจ้างอ่านป้องกันไว้ก่อนเพราะผมบอกว่าตรงนี้คือสิ่งมหาศาลครับถ้าไม่ลองจะไม่เชื่อครับ เพราะเราได้ตายแล้วจึงรอดครับนะครับบอกเลยว่าแอปปี้เนี่ยมีความสุขและทุกวันนี้เซนิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ